好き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 愛してる
อรุณเบิกฟ้า
เฮ้ สวัสดีค่ะ Say Atom ค่ะ ฝากทุกคนกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งแล้วก็ฝากติดตามอะตอมด้วยนะคะ
อะตอมเกิดปีอะไร
อะตอมเกิดปีอะไร อะตอมเกิดปีวัว ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
ตอมคิดว่าตอมเป็นเด็กยุคเก้าสิบหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดนับตามปีเกิดก็ใช่ค่ะ แต่ถ้านับตามพัฒนาการการเติบโตเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะพี่
ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวพี่จะมีของเก่าทั้งของที่เป็นยุคเก้าสิบแล้วก็เลยเก้าสิบมาเดี๋ยวพี่จะให้ตอมดูแล้วก็ให้ตอมพูดว่าแบบตอมอะรู้จักไหมเคยใช้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า ฮะ เปิดได้ไหม พัง พังแน่ อ่า เฮ้ยหรือข้างหน้าทำไมข้างในมีอะไรด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ เออแต่เขาเป็นฝาเหมือนแบบขวดเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบว่าเออเปิดออกมาแล้วก็กินได้ เขามีฟองด้วย เฮ้ยเขาต้องกินได้แน่เลยอ่ะเขากินได้เหรอ คำตอบสุดท้าย คือ feeling คล้ายๆน้ำใส่โซดาอะไรสักยี่ห้อหนึ่งที่เวลาเอามาตั้งบนไฟแล้วน้องมีสีค่ะอ่า <laughs> โอเคค่ะพี่เขาบอกว่าถ้าหนูอยากรู้เนี่ยหนูต้องรอสิบห้านาที เพราะว่าน้องต้องใช้เวลาสิบห้านาทีกว่าน้องจะปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นหนูก็จะเสียบปลั๊กรอไปก่อนตรงนี้เลย ปิ้ง
ต่อไปเดี๋ยวพี่จะมีภาพของเก่าๆการ์ตูนเก่าๆให้หนูดูนะคะ
การ์ตูนเก่าๆการ์ตูนตอนหนูเด็กๆอะนะเฮ้ยพี่ตอนเด็กๆแทบไม่ได้ดูการ์ตูนเลยน้อยมากแง เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะนกขุนทองใช่ไหม หรือเปล่า จำได้ว่าตอนเด็กเคยดูช่องเจ็ดมั้งตอนเช้ามากๆตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยจำได้แล้วนะว่าจะเป็นตุ๊กตาเก็บปิ๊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 บแบบนี้อ่า ชื่อเรื่องไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> น่าจะเป็นนกขุนทองมั้งคะ
เจ้าขุนทอง
อ๋อเจ้าขุนทอง แล้วแบบนี้ เฮ้ยแต่เพลงมันก็คุ้นนะหนูว่าหนูอาจจะเคยดูแหละ หนูว่าทุกคนต้องเคยดูป่ะเอาจริง
อรุณเบิกฟ้า
นกกาโบยบิน
นกกา โบ ออกหากินร่าเริงแจ่มใสรีบมาเร็วไวยิ้มรับ
อ้า ยเฮ้ยเคยดูเคยดูแล้วเคยดูเคยดูเคยดูแค่จำชื่อเรื่องไม่ได้ไม่ได้เคยดูเคยดูอ่า อีคิวซัง อิคิวซังแต่ว่าจำเพลงได้นิดนึงนะคะที่แบบว่าตอนเปิดมามันจะมีอะไรซุกี้ซุกี้ตื้อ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 อีคิวซังอะไรสักอย่าง ซุกี้ซุกี้ซุกี้ซุจนทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันร้องว่าอะไร นี่ไงนี่ไง อ๋อไอชิเตรุอ่ะ เป็นท่อนเดียวที่จำได้คือซุกิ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 ความจริงมันร้องว่าซุกิซุกิซุกิที่แปลว่าชอบกับไอชิเตรุที่แปลว่ารักเราจะมาลองบอกรักแบบอีคิวซังกันนะคะซุกิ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 ไอชิเตรุ อันนี้คือเสร็จแล้วอะค่ะ ยังยังไม่เสร็จใช่ไหม น้องน่าจะขึ้นได้มากกว่านี้ค่ะตอนนี้น้องหน้าตาเหมือนงูเลย Hi Snake ไม่รู้ ไม่เคยดูค่ะ ไม่เคยดูเลย ไม่เคยดูเลยจริงๆน้องคือเรื่องอะไรแต่ว่าน่าจะเป็น feeling เหมือน สู้กัน ใช่ไหม action action หน่อย แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตรงกลางนะคะถือ ข้างในนั้นคือจักรวาลแน่เลยเพราะว่าข้างในมีดาวเสาร์แล้วก็มีสีประมาณกาแล็กซี่กาแล็กซี่เต็มเลยถือแบบนี้ แล้วน้องผมสีม่วงด้วย Star Wars Star Wars
เซนเซย่าอ่าคล้ายๆกัน
อ่ะเซนเซีย ไม่เคยดูเลยพี่บอกแล้วว่าตอนเด็กๆหนูโอ้ความรู้การ์ตูนประมาณเท่านี้ อะ โดเรมอนที่ไม่มีโดเรมอน น้องแค่โดเรมอนหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่ใช่โดเรมอนแต่เหมือนโดเรมอนเลย ชิซุกะอยู่ข้างบนโนคนข้างล่างคนข้างล่างด้านขวานั่นคือซูนิโอมีจุกด้วยคนตรงกลางคือโนบิตะ แม้ใส่แว่นแต่ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่โดเรมอนแต่ เหมือนโดเรมอนมากเลยคือใครอะ เขาคือใครอะคือเขาเหมือนโดเรมอนแต่เขาไม่ใช่อะ ไม่เคยดูอีกแล้ว ไม่รู้ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องนินจาฮัตโตริ
นินจาฮัตโตริไหนๆก็มีนินจาแล้วนะคะเดี๋ยวตามจะลองเป็นนินจาดูหนูจะปาดาวกระจายนะคะรบกวนพี่ซีจีใส่ดาวกระจายให้หนูด้วยนะคะ <laughs> อย่าลืมบอกกระแทกตัวเองด้วยนะคะ เฮ้ย คุณมาก คุณมากแต่ชื่อเรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ โลกมากเลยอ่ะ อะไรอ่ะ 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 sample sample บาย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 
กัปตันดาวเคราะห์
กัปตันดาวเคราะห์เอ้ยรู้แล้ว ขอตัวสอนตัวแรก
ตัว พี
กัปตันแพเน็ต
Wind, water, heart, go planet!
By your powers combined, I am Captain Planet!
Captain Planet, he's our hero. Gonna take pollution down to zero. He's our power.
ไปกันต่อไปกันเลยค่ะ อ๋อ ที่ใส่เทป ใช่ไหมที่แบบว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะเพได้ อ่าที่ใส่เทปที่ใส่เทปเอาแย่แล้ว แย่แล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องใส่เทป เทปเปอร์ เออต้องใบต้องใบใบหน่อย
ซาว
sound
จะเอาอะไร
sound player sound อะไรอ่ะ
เคยใช้ไหม
น่าจะไม่ แต่แค่เคยเห็น
แต่เคยเห็น
เฉลย
เฉลยเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่า Sound About
sound เฮ้ย นี่เคยเล่น ที่แบบว่าออกมาแล้วจะเป็นลูกโป่งแล้วก็เป่า แต่ตอนเด็กหนูเป่าไม่ออกเลย คือเพื่อนนะเป่าออกแบบเขาจะต้องแบบอมก่อนด้วยใช่ไหมคะ เหมือนอมให้มันแบบนิ่มอะแล้วก็เป่าฟูดออกมาของหนูก็คือเป่าฟูดแล้วก็คือไอ้ลูกๆกระเด็นไปเลย ไม่ได้แบบว่าออกมาแบบเป็นเป็นลูกคนอื่นเป่าฟูดลูกกระเด็นฟิวหายไปเลย เรียกว่าบอลลูน เรียกว่าลูกโป่ง เรียกว่า เป่าลูกโป่ง เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเขาเขามีชื่อเรียกด้วยเหรอคะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ใช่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 โอเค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 ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียงลูกโป่งวิทยาศาสตร์ค่ะ นี่ โอ้ เอ็ม เอส เอ็น ทุกคนต้องเคยเล่น เอ็ม เอส เอ็น อะใช่ไหมถ้าเป็นแบบคนยุคเราๆ ประสบการณ์มากมายนะคะเมาส์มอยกับเพื่อน เคยมีประสบการณ์พี่ตื่นมาแอบเล่นคอมตอนกลางคืนทำให้แม่เอาเน็ตออกไปเลย ถามว่าพี่คนไหนลองไปเดาเอาดูนะคะ มีอยู่สองคนนะตอมกับตวง <laughs> ไปต่อเลยครับ โอ้แผ่นดิส ใช่ไหมนะเขาเรียกว่าแผ่นดิสหรือเปล่านะ ใช่ไหมไม่ใช่หรอ ไม่ใช่แผ่นดิสหรอ ใช่
ไม่
มันมีดิสเหรอมันมีก่อนหน้าก่อนหน้าดิส
จะบอกว่าฮาร์ดดิสก็ไม่ใช่ soft disk หนูจำได้ว่าหนูเคยใช้สิ่งเนี้ยเก็บงานตอนเด็กๆไปส่งครู ครูจะให้ใส่ลงอันเนี้ยไปแล้วก็ไปส่ง ก็เรียกว่าแผ่นดิส
ชื่ออย่างทางการเรียกว่า floppy disk
โอ้โห floppy disk อะไรอะ เพจเจอร์
เอ้ยเอาไว้ใช้ทำไง
เอาไว้
ไหนไหนเล่าสิเล่าสิ
ส่งข้อความไง แต่เราไม่รู้เราไม่เคยใช้อ่ะ พิมพ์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 ได้
มันพิมพ์ไม่ได้มันไม่มีปุ่มให้พิมพ์
จริงเหรอมันไม่ได้กดซ้ายขวาได้เหรอ ไม่ได้แล้วทำไงไม่รู้แล้วทั้งนั้นนะ
วิธีการมันก็คือเราจะต้องโทรไป call center
อ่า
เราก็บอกคิดถึงนะคะ ทาง call center เขาก็จะส่งข้อความนี้ไปที่หมายเลขที่หนูอยากติดต่อด้วย
ใช่และไอ้เครื่องเนี้ยเอาไว้อ่าน
แย่แล้ว
อันนี้มีหน้าที่แค่รับสาร
อ๋อ เหมือนมีคนกลางคนนึง โห ถ้างั้นแบบนี้คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนของเพจเจอร์อ่ะ ก็ต้องมีเยอะมากเลยเนี่ย ไว้คอยส่งข้อความเรา สุดปังกำลังจะบอกว่าสแตมเซเว่นเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ เหมือนที่จดเบอร์เพื่อนอ่ะ ใช่ไหม เอาไว้แบบจดเบอร์จดที่อยู่ แล้วก็เป็นเหมือนสมุดเล็กๆ แล้วก็ดึงออกมาได้ บัตรโทรศัพท์ บัตรเติมเงิน ใช่ไหม
คล้ายๆ
แต่ว่าใช้กับกับกระตู้ ปุ๋ยพี่สมัยนั้นได้เงินไปโรงเรียนแบบกี่บาทอะยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาท บัตรตั้งห้าสิบบาท แม่ไม่มีทางให้ไปแน่นอน
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ แต่ว่าน้องยังคงอุ้ยนี่ไง นี่ไง น้องลอยขึ้นมา นี่น้องลอยขึ้นมา น้องลอยขึ้นมา อันนี้นี่คือสิ่งที่เราตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มคลิปจนถึงตอนนี้นะคะ เราถึงได้รู้ว่าน้องลอยขึ้นมาได้ แต่ว่าสำหรับเราน้องคืออะไร ที่ตกแต่งบ้าน อืม ที่ตกแต่งบ้าน ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับของ เก้าสิบ เอส ที่พี่ๆเตรียมมา แกล้งหนูเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เรียกมาแกล้งหนูมาแกล้งหนูทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งสิ่งที่รู้จักไม่รู้จักแล้วก็คุ้นๆ ไม่รู้ว่าจะมีสาระสักเท่าไหร่แต่ก็หวังว่าจะมีสาระให้บ้างในยุค เก้าสิบ เอส นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้าของอะตอมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีของอะไรแปลกๆนะคะ อยากให้หนูลองทายหรือว่าอยากให้หนูรู้จักสิ่งนั้นๆเนี่ยสามารถส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะอะตอมจะรออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Say Atom.